วันนี้พบกับพวกเราหนีเที่ยวแป๊บครับผม สวัสดีครับวันนี้พวกเรา หนีเที่ยวแป๊บนะครับกำลังเดินทางไปที่เกาะเต่าจังหวัดชุมพรนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือทุ่งมะขามน้อยนะครับก็เตรียมขึ้นเรือรอบ 7 โมงเช้านะครับค่าเรือไปกลับนะครับคนละ 1,500 บาทเนาะ ก็เวลาเรือนะฮะจะมี 7 โมงกับบ่าย 2 โมงนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะตอนนี้เราเดินกำลังจะไปขึ้นเรือนะครับโดย การนั่งเรือเฟอร์รี่นะข้ามเกาะไปที่เกาะเต่านะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปขึ้นเรือดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศบนเกาะกันนะฮะไป และแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมดุสิตบัญชานะครับ ซึ่งโรงแรมเราเนี่ยอยู่ติดกับทะเลเลยนะฮะ ข้างหน้าโรงแรมจะเป็นบริเวณทะเลที่สามารถดำน้ำได้เนาะ นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของโรงแรมของเรานั้นจะเป็นเกาะนางยวนนะครับผม ซึ่งนั่งเรือจากโรงแรมไปใช้เวลาเพียงประมาณไม่เกิน 15 นาทีเท่านั้นนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าน้ำทะเล บริเวณหน้าโรงแรมของเรานั้นใส มากๆเลยนะฮะ ดูดิฮะ แผ่นกล้องไปด้านบนก็ยังเห็นเป็นปะการังเลยนะฮะ <laughs> อิจฉาละสิ ไปดูไปเรื่อยๆครับ
你眼中流转时光停在最初的浪漫。
We were just two lovers。习惯了下课，你我唱这歌，Burning through the summer。沿途的景色不会再记错，别忘了每一刻。夏天的风记得，停在这一秒，It's just you and me，我们两个人。
ครับเราก็มาดูวิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะฮะบริเวณหน้ารีสอร์ทนะครับเป็นวิวของเกาะนางยวนนะฮะซึ่งเราได้ข้ามไปเกาะนางยวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ข้ามฝั่งกลับมาแล้วนะฮะเพราะว่าบนเกาะนางยวนก็จะมีพวกทะเลแหวกเนาะคล้ายๆกับ จังหวัดกระบี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะสวย สวยแหละครับเอาจริงๆแล้วเนาะแต่ก็เราถ่ายภาพมาเป็นคนละแนวกันนะครับจริงๆมันต้องเป็นภาพแนวนอนเนาะแต่เราถ่ายแนวตั้งมามันก็เลยจับมาลงในช่อง YouTube ของเราไม่ได้นะครับเพราะว่าภาพมันก็จะไม่สวยนะเราก็มาดูวิวตอนช่วงเย็นๆนะฮะที่ว่าไม่ค่อยมีคนไปที่เกาะแล้วนะครับเกาะนี้ปิดอยู่ประมาณ 3 โมงนะครับถ้าเกิดว่านั่งเรือจากโรงแรมไปเนี่ยก็ตกคนละ300 บาทนะครับแล้วก็มันจะมีสะพานไม้ให้เดินรอบๆเกาะได้นะครับ แล้วก็จุดชมวิวที่พลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมาเกาะเต่าเขาเรียกว่าจุดชมวิวสันสุวรรณนะครับ ที่นี่ใช้เวลาขึ้นประมาณ 15 นาที แต่พวกเราใช้เวลาขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ มีค่าเข้าคนละ 50 บาทนะครับ ใครไม่ขึ้นที่นี่นะครับ ถือว่ามาไม่ถึงเกาะเต่านะฮะไปครับ เราไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะฮะ กว่าจะปีนขึ้นมาถึงได้นี่โหเหนื่อยมากครับ ทางค่อนข้างชันครับ และวิวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ วิวจากห้องพักของพวกเรานะฮะ จะได้รู้นะครับว่าที่พักที่นี่มันสวยงามมากๆนะครับผมแล้วเราก็ลากันไปด้วยคลิปทิ้งท้ายของห้องพักของเรานะครับ ราคาห้องพักนะครับ เราพักอยู่คืนละ 3,000 บาทนะครับ พักหลายคืนเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่พักของเราจะมีอาหารเช้าให้ฟรีนะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่พักด้านหน้าเป็นทะเลนะครับ ด้านหลังก็เป็นถนนที่ว่าเส้นทางคือสุดเลย เป็นรีสอร์ทของเรานะครับ ห่างไกลจากท่าเรือเพียงเล็กน้อยเองฮะใกล้จุดชมวิวต่างๆ หลายที่นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวเกาะเต่ากันเยอะๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเลือกที่พักนะครับ ดุสิตบัญชาที่พักอันนี้ครับ ถือว่า perfect ที่สุดแล้วนะครับ <laughs> ลองเลือกกันดูนะครับ ถ้ายังไงก็ก่อนไปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนะของพวกเรานะครับจนจบนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรานะครับ แล้วก็ครั้งหน้านะฮะเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับพวกเราหนีเที่ยวแป๊บครับผม